เซตนี้นี่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นเซตที่แพงที่สุดแล้วในตอนที่อัดคลิปนี้นะครับนั่นคือเจ้าตัวคุกกี้สับปะรดสัตว์เลี้ยงของมันแล้วก็ผัดเจ้าตัวคุกกี้ดรอยนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหใครที่แบบมีเซตมีเซตแบบนี้เลเวลเต็มหมดผมบอกแล้วคุณต้องรวยมาก <laughs> เพราะว่าโอ้โหแต่ละอันนี้หมดเพชรเยอะนะครับว่ากันตามตรงเออไม่ใช่น้อยๆนะครับผมบอกเลยว่าสองตัวนี้ถ้านับเป็นเพชรเนี่ยนะครับก็หลักล้านเพชรนะครับแต่ถ้านับเป็นเงินจริงเนี่ยเติมมาล้วนๆเลยนะครับรวมสมบัติด้วยเนี่ยผมว่าก็หลักหมื่นบาทนะ <laughs> บอกเลยว่าเซนนี้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะไม่ใช่หมื่นถ้วยนะครับหมื่นบาทนี่แหละสมมติถ้าเติมมาจริงๆนะผมบอกเลยไม่น่าจะแพงที่สุดละมั้งนะช่วงเวลานี้มาเซตที่แพงที่สุดจะ work ไม่ work ไม่รู้อะครับ อยากเล่นแค่นั้นแหละเออไหนเดี๋ยวลงไปเปย์ดอยมาแล้วต้องใช้คุ้มนะครับอ่า เซตหลักหมื่นนะครับเซตหลักหมื่นนะเนี่ยนะครับ แต่จริงๆก็มันก็ไม่ได้เติมกันหลักหมื่นหรอกจริงๆไหมเพราะบางคนก็ไม่ได้เติมสับปะรดเต็มโควต้านะครับเต็มโควต้าบางคนจะเติมคุกกี้ไม่ได้เติมแค่สัตว์เลี้ยงก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนิดๆเองหรือบางคนก็ไม่ได้เติมดอยแล้วผมก็ไม่แนะนำให้เติมดอยด้วยเออก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่แค่มันแพงครับเซตนี้ก็มาเล่นเพราะไหนๆผมก็เสียมาให้ดูแล้ว <laughs> คือผมไม่ได้เติมขนาดนั้นนะผมใช้เพชรเอาอะไรอย่างงี้เพราะว่าเก็บสะสมเพชรไงมองการไกลไว้เยอะนะครับนี่นิดนึงนิดนึงมันก็เลยทำให้เจ็บไม่เยอะมันก็เจ็บแหละแต่ก็ไม่ได้เจ็บเยอะมากสำหรับสองตัวนี้นะครับคู่นี้ ไว้ถ้ามีแบบโอมีดราก้อนตัวต่อไปผมว่าก็ไม่น่าจะเจ็บเยอะนะผมอ่ะเออเพราะว่าโอ้โห point ดองเยอะนะครับอีไอดอยเนี่ยทำให้ point ดองเราเยอะ <laughs> เออเราจะเล่นชิวๆแล้วกันไม่ใช้เทคนิคอะไรมากเพราะว่าเซตนี้ผมรู้อยู่แล้วว่าแต้มมันไม่น่าจะดีหรอกเพราะว่าดอยมันผัดสองมันลากไปไม่ไกลฉะนั้นเราเล่นแบบชิวๆแล้วกันนะครับไม่ไม่ใช้เทคนิคหลบตัวนั้นหลบตัวนี้อะไรประมาณนี้อ่ะโอเค เล่นแบบธรรมดาเลยเล่นแบบ common common เลยโอ้โหแต้มขึ้นมาแล้วทามนี่ร้อยยี่สิบห้าวะเนี่ยเกินนะเกินร้อยสามสิบแน่เลยโอ้โหแต้มมาเร็วจังไอดีไก่ผมยังไม่ขนาดนี้เลยนะเนี่ยเออไอดีไก่ผมเวลน้อยไง <laughs> เออ นี่ครับขึ้นมาแล้วทำร้อยสามสองใช้ได้เลยแจ่มแมวมาก ฟึบฟึบนี่ ถึงแม้ว่าจะมีหลายตัวมาหลังจากสับปะรดไม่ว่าจะเป็นนักกล้ามอะไรเงี้ยเออช่วงนี้คนพูดถึงนักกล้ามมาแรงนะครับว่าพี่ครับมันจะสู้สับปะรดได้ไหมเนี่ยสู้ได้ครับแต่คนที่แต่มันอยู่ที่ฝีมือประมาณเล่นนักกล้ามฝีมือประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับของเลยนะครับผมให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือคุณต้องแม่นมากนะครับคือถ้าคุณแม่นเนี่ยคุณสู้คุณแซงสับปะรดได้เลยนะครับแต่ก็คุณต้องแม่นมากครับเออผมก็เลยไม่ค่อยเชียร์นะครับก็สับปะรดก็เป็นที่หนึ่งในดวงใจอยู่เสมอนะ ตูมโกโก้คันช์ เมื่อกี้ลืมกดสีดำลืมกด skill ด้วยไม่แน่ใจนะไอ้สับปะรดเนี่ยบางทีผมก็ชอบลืมกดค้างนะครับตอนแรกเป็นบ่อยเป็นบ่อย ตึงตึงตึง ยิง นี่ครับ skill ปิดท้าย ฟึบ เท่าไหร่เนี่ย โอ้ สองเจ็ดหนึ่งนะครับ โดด โอ้โห โดด โดดไม่ทันมา น้องดอยต่อนะครับ น้องดอยนี่ก็จะตอนแรกที่มันมาก็ยังไม่มี skill อะไร ก็ต้องรอให้หลอดบนหัวเต็มก่อนนะครับ หลอดเกม ไม่อยากเรียกว่าหลอดเลย เรียกว่าอะไร มือถือแล้วกัน เออ ฟึบฟึบ มันจะฮามากนะ ถ้าไอ้มือถือที่มันโชว์เป็นเอา iPhone มาโชว์อ่ะ เออ แบบว่ามีรูแหว่งเหมือน iPhone X อ่ะ <laughs> โอ้ ถ้าทำมันโคตรกิมมิกอ่ะนะครับ ได้ทั้ง Android แล้วก็ได้ทั้ง iOS ครับ เออ สัดส่วนจอนี้มันออกไปทางฝั่ง Android มากกว่า เออ แต่มันก็เป็นคุกกี้ดอย มันก็ต้องฝั่ง Android อยู่แล้ว ถูกต้องแล้วนะครับ แค่โอ้ ถ้ามันทำเป็นแบบเป็น iPhone X แบบมีรูแหว่งอ่ะ เออ น่าจะเป็นกิมมิกไม่น้อย <laughs> นะ แบบเจ้าตัวน้องดรอยนะครับ ตึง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  โอ้ย โล่แตกไปเลย โอ้โห skill แบบสบายๆเลยนะ สำหรับเซตนี้นะครับ โอ้ย ไม่น่าจะจบเยอะนะครับ สามห้า สามหกอ่ะ สามหกด้วย อ่ะ เพราะว่ามันหมดก๊อกแล้วนะครับ โอ้ย สัตว์เลี้ยง skill ออกไม่ทัน ประมาณนี้สำหรับเซตนี้นะครับ เป็นเซตวิ่งสั้น แต้มก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็แต้มเร็วดี เออ เล่นเอาสนุกขำๆนะครับ เป็นเซตที่แพงที่สุดนะเวลานี้ <laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปถัดไป โอ้ ต้องแพงกว่านี้นะ ถ้าเราเอาสัตว์เลี้ยงเยติมาใช้ แต่มันแพงกว่านี้ได้ แต่มันก็ไม่ work เราแพงแล้วมัน work ด้วยนิดนึงก็ยังดี เออ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ